สวัสดีครับพีเพผมวันนี้พีเพจะมาพรีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว TCL 30 5G กับมือถืองบ 2,450 บาทที่พีซื้อมานะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ครับ ถ้าของมันหมดพีก็ขออภัยผมเพราะว่าบางทีโปรโมชั่นมันอาจจะมีของหมดหรือว่าราคาอาจจะขึ้นจะลงครับ จริงๆอ่ะราคาไม่เกิน 3,000 กับตัวนี้สพีถือว่าคุ้มมากครับ บอกเลยว่าตัวนี้สามารถ support คือเป็นมือถือรับคลื่น 5G กับราคา 2,400 ที่พี่บอกเลยว่า TCL ตัวนี้คือโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาจากพีผมวันนี้พี่จะมาพรีวิวว่าเฮ้ยหลังจากที่พี่ใช้งานมามันจะเป็นไงบ้างครับ ส่วนตัวทำการถ่ายรูปเล่นเกมมาบอกเลยว่ามันเกินคำว่าคุ้มจริง พี่เกินคาดพีมากกับตัวกล้องครับ ซึ่งพีว้าวมากตอนแรกพีไม่คิดว่ากล้องมันจะดีขนาดนี้ครับ แล้วก็หน้าจอครับ คือหน้าจอของตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED ครับ ตัวนี้หน้าจอสีสันบอกเลยว่าสวยงามมากครับ หน้าจอสามารถสู้แสงคือ 900 นิน คิดดูว่าแสงของหน้าจอสีมันสวยขนาดไหนผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นหน้าจอความชัดอยู่ที่ Full HD Plus 60 Hz พีถือว่า ROM ของ TCL ทำ ROM มาดีครับ รู้สึกว่าการให้การกด touch ดีจริงครับ อันนี้ขออย่างว่า touch ดีมาก ซึ่งถ้าเทียบกับราคา rate ไม่เกิน 3,000 พีบอกเลยว่าตัวนี้คุณภาพของเกรดหน้าจอถือว่าสุดจริงครับ ดูหนังฟังเพลงตัวนี้บอกเลยว่าสบายครับ ดู Netflix ดู YouTube อย่างเงี้ยครับผมสบายผมเพราะว่าสีสันของหน้าจอมันแสดงผลออกมาครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้หน้าจอคือสุดจริง แล้วก็ตัวนี้ผมเป็นตัวที่ใช้ CPU ผม Dimensity 700 คือเป็นซีรีส์ 700 ผมตัวนี้ Octa Core ความเร็วที่ 2.2 GHz ซึ่งบอกเลยว่าแรม 4 GB กับ ROM 64 สำหรับพีถือว่าเพียงพอผมใช้งานทั่วไปหรือเอาไปปล่อย hotspot ให้กับแท็บเล็ตของเราที่มีซิม ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์มาก เป็นมือถือที่เอาตรงนะสำหรับพีรู้สึกว่าใช้งานมา คือมันจับสัญญาณ Wi-Fi จับคลื่นสำหรับพีถือว่าโอเคมากครับสำหรับตัวกล้องครับ กล้องหน้า 13 ล้าน กล้องหลังตัวนี้ 50 ล้านครับ บอกเลยว่ากล้องหลังตัวนี้กล้องหลังแบบ 3 ตัวครับผม มีเลนส์ depth มีเลนส์ macro แล้วก็เลนส์หลักครับผม แล้วก็ไฟแฟลช LED ครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวกล้องที่พีไปสัมผัสมา ถือว่าคุณภาพของกล้อง พีเกินคาดพีครับเอาตัวว่าเกินคาดมาก ตัวกล้องคือสวยจริงครับ นี่ครับมาดูว่าเฮ้ย body มันมีความสวยงามมากน้อยเพียงไหนผมให้ดูว่าพีใช้สีนี้ผมสีนี้เป็นสีคล้ายๆขาวๆอมฟ้าผมมันจะมีสีดำด้วยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ คือบอกเลยว่าสวยจริงโลโก้ TCL ครับ คือ TCL เนี่ยทำหน้าจอสีสันสพีถือว่าใช้ได้มากเลยครับผมตัวนี้ แบตตัวนี้อยู่ที่ 5,010 มิลลิแอมป์ผมตัวนี้ชาร์จไว 18 วัตต์ หัวชาร์จ สายชาร์จ หูฟังแถมมากล่องแล้วก็แถมฟิล์มหน้าจอติดมาผมให้เราติดเองนะ แต่แถมมาในกล่องให้เราครับ ถือว่าสุดมากครับผมอันนี้ขออย่างเลยว่าดีจริงครับ Wi-Fi สามารถ support Wi-Fi 4G Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5.1 แล้วก็มี NFC เอาไว้แตะในการแบบเราไปใช้แบบกับรุ่นอื่นได้สบายหายห่วงครับ มีรูหูฟังครับผมตัวนี้ 3.5 ด้วยลำโพง 1 ตัวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากครับใส่ได้2ซิมสามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดคือ1เทราไบต์นะครับตัวนี้ คือมันสวยจริงๆเพื่อนๆแบบพีว้าวมากว่าเฮ้ยดีไซน์ของตัวเครื่องอ่ะคือมันสวยจริงๆอันนี้ ดูครับผมว่าในการเก็บ detail ของตัวกล้องครับ สวยครับบอกเลยว่าสวย หน้าจอ 6.7 นิ้วครับ ratio ของหน้าจออยู่ที่ 90% ผมประมาณนี้นะครับสพีรู้สึกว่าแบตใช้งานมาประมาณหนึ่งก็รู้สึกว่าแบตมันก็โอเคอ่ะ1วันสบายครับ นี่ พีชอบสีสันของหน้าจอครับ และสีสันของหน้าจอมันมีความสวยงามเอาตรงมันมีความสวยงามครับนี่ครับ แล้วก็ในกล่องมีเคสด้วยนะครับ พีชอบอย่างหนึ่งคือมันมีการปรับ wallpaper ครับที่ง่ายครับ เช่นพีจะปรับ wallpaper มันก็สามารถปรับได้ ซึ่ง wallpaper คือ TCL ทำ wallpaper สวยอ่ะ อันนี้ขอชื่นชมว่า TCL ทำ wallpaper สวยครับ แล้วผมสามารถปรับธีมได้ ซึ่งใครชอบธีมแบบเท่ๆครับ แบบนี้มีครับ ซึ่งสวยมาก คือการนำธีมมาใช้กับ Mix and Match กับ Wallpaper บอกเลยว่าเป็นการใส่ใจกับละเอียดมากครับ ซึ่งตัวอย่างเช่นพี่ใช้ตรงนี้ใช่ไหมนำไปใช้ครับ ครับรอสักครู่ผม ถ้าเรานำไปใช้เลย ซึ่งบอกเลยว่าสวยจริง คือเป็นมือถือที่หน้าจอสวยครับ แล้วธีมของหน้าจอบอกเลยว่าสุดมากครับ ถ้าพี่ปรับเหมือนเดิมพี่ก็ปรับเหมือนเดิมได้ครับ เป็นสีสันเนาะแบบนี้ แล้วก็ปรับให้ผมไปใช้ ซึ่งเอาตรงนะ เป็นมือถือที่ UI สำหรับพีชอบ อันนี้พูดตรงว่า UI พีชอบ UI มากครับ ถือว่าตัวกล้องหน้าจะไม่ใช่กล้องหน้าแบบเจาะรูหน้าจอ แต่สำหรับพีถือว่าสวยครับ นี่ครับ ในการปัดลงมาครับ เราสามารถเปิดต่างๆครับไว้ต่างๆได้อย่างง่ายดายครับ ซึ่งเอาตรงนะ เป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยในการปรับต่างๆอ่ะ มันเพียงพอมากครับ ปรับเสียง ปรับหน้าจอขึ้นลงเงี้ย แล้วก็เพิ่มตัวนี่ครับ widget แล้วมีการแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอด้วยผมซึ่งบอกเลยว่าแบ่งหน้าจอได้ก็ถือว่าจริงแหละตัวนี้นะครับ นี่ครับ มาดูผมว่าเฮ้ยเรื่องกล้องที่คุยนักคุยหนาว่ามันดีมันเป็นไงบ้างครับสำหรับพีนะถ้าเทียบกับราคา 3,000 มันก็ถือว่าดีมากนะครับผมสำหรับพีนะนี่ครับพีขอไปเข้าดูว่ามันเป็นไงบ้างผมส่วนนี้นะนี่ครับ ซึ่งพี จะขอเข้าไปเลยนะครับผมสับตัวกล้องนะครับนี่ครับฟังก์ชันในการใช้งานกล้องครับก็จะมีครับผมอัตโนมัติ ซึ่งเป็นการใช้ AI แล้วก็เปิด HDR ปรับตัวที่เป็นรูปภาพเราอัตราส่วนได้เท่าไหร่ก็สามารถปรับได้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ไฟแฟลชครับเราเปิดให้ผมแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่า work ครับมี AI ปิดเปิด AI ได้แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เราเยอะแยะมากมายในการถ่ายรูปครับ ซึ่ง UI ใช้งานง่ายเป็นภาษาไทย 100%นะครับ ตัวนี้แล้วก็วิดีโอครับผม 1080p 30 เฟรม ถ่ายครั้งเดียวครับ แล้วก็ทำ Portrait หน้าชัดหลังเบลอครับ แล้วก็ปรับค่า ISO แบบค่า White Balance ของ C ครับ แล้วก็ Panorama ครับ ซึ่งพีไปถ่ายมาบอกเลยว่า macro ก็ถือว่าสุดมากครับ super macro นี้เป็น super macro ที่ถ่ายได้จริงครับ แบบไม่ได้ไก่กา อันนี้ดูครับเล็กๆ ดูครับว่า super macro ทำภาพออกมาได้อย่างดีมาก อันนี้ขอชื่นชมว่าในการถ่าย super macro สพีถือว่ามีความคมชัดครับ นี่ครับ เห็นไหมว่า super macro ครับ คืออันนี้พีถ่ายจริงๆครับผมเห็นไหม TCL ครับ แล้วพีรู้สึกว่ารุ่นนี้กล้องหน้ากล้องหลังถือว่าใช้ได้ กล้องหน้าผมตัวนี้กล้องหน้าจะเป็นแนว ultra wide ครับ อยู่ที่ตัวนี้ไม่ใช่ ultra wide เป็นเลนส์ wide ที่ประมาณมุมประมาณ 90-100 องศาครับ ซึ่งสำหรับพีนะมุมแบบนี้มันเป็นมุมที่ให้เราถ่ายรูปได้อย่างมุมกว้างครับนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่า work มาก นี่ครับ แล้วทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอด้วยผมตัวนี้เอ๊ะตัวฟังก์ชันนะซอฟต์แวร์ของ TCL อ่ะคือพีว้าวจริงนะ ซึ่งปกติพีไม่เคยสัมผัสมือถือของ TCL ครับ คือพีมาใช้รุ่นนี้อ่ะรู้สึกว่า เฮ้ย เราอัปเกรดรุ่นอื่นได้นะ คือว้าวมาก จริงๆอ่ะ TCL ควรโปรโมทให้มากกว่านี้นะครับผม เพราะว่าอันนี้แบบรู้สึกว่า ROM ดีอ่ะ เฮ้ย TCL ทำ ROM มาดี อันนี้ขอชื่นชมนะผมตัวนี้ อันนี้พูดตรงๆว่าขอชื่นชมจริงๆครับ แล้วก็ผมมีการใช้เลนส์ของ Google ในการจับว่าวัตถุของเราอ่ะ เป็นวัตถุอะไรครับ คือมันก็ real time ดีนะ อย่างเช่น พี่จะจับลูกอันนี้ใช่ไหมนี่ครับ เห็นไหมว่ามันมีผมตัว Google ให้เราจับภาพหรือว่า Google Lens ให้เราใช้อย่างง่ายๆเลยอ่ะ ซึ่งการ OS ของเพื่อน OS ของตัวซอฟต์แวร์ของเครื่องอ่ะ มันแบบมันเร็วเพื่อนๆมันเร็วจริงๆแล้วมันตอบสนองได้อย่างแบบ work มากสำหรับพีนะครับ แล้วก็มาดูผมรูปภาพที่พีไปถ่ายมานะครับผมอันนี้คือบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปให้มาดูเลยว่าเป็นไงบ้างครับ เกือบจะรีวิวเต็มเลยนะครับผมนี่เห็นไหมว่ากล้องครับ skin tone บอกเลยว่าเป็นมือถือที่พีชอบครับนี่ นี่ครับ คือเอาตรงนะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูว่ากล้องมันดีไหม อันนี้กล้องหน้าผมเป็นเลนส์วายด้วยผมเห็นไหมว่าการจับโฟกัสของรูปภาพ ดูครับ พี่ไปถ่ายกล้องหลังมาสีสันบอกเลยว่า ขอยกนิ้วให้เลย แบบไม่ได้เกรงใจเลยว่ากล้องสุดยอดมาก ซึ่งพีว้าวมากครับ และหน้าจอผมพีแบบ touch ดีมากครับ แล้วสีสัน คือพี่อะบอกเลยว่าค่าของหมดนี้ คือแอบเสียดายมากครับ เพราะว่ากล้องมันดีจริง คือพี่ไปสัมผัสมือถือหลายรุ่นแล้วที่กล้องคุณภาพราคาแพงกว่าตัวนี้ แต่กล้องอาจจะไม่สู้ตัวนี้ก็มีครับ ไม่เวอร์ครับผมไม่เวอร์ครับ พูดตรงๆเลยว่ากล้องมันดีจริงอันนี้ คือแบบคุ้มอ่ะ ดูครับ อันนี้คือพาโนรามาครับ คือการ crop รูปแบบพาโนรามามาต่อกันอ่ะ คือซอฟต์แวร์ทำมาดีมากครับ โห TCL นี่น่าจะทำรุ่นที่มันอัปเกรดแบบเยอะๆอ่ะ ซึ่งอันนี้ทำดีมากซอฟต์แวร์ ขอชื่นชมเลยว่า อันนี้กล้องหลังผม
ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหลัง 1080p
กล้องหลังอาจจะไม่มีนะผมตัว OS เนาะ
30 เฟรมนะครับ
ใช้ตัวเลนส์ครับสำหรับพี่ถือว่าเพียงพอครับ
1 2 3 4
อันนี้กล้องหน้าครับ
สอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหน้าครับเจ้าตัว TCL 305G นะครับ
ถือว่ารับได้ครับผมตัวนี้
1 2 3 4 ครับ
ลำโพงหนึ่งตัวผมเห็นว่ากล้องหน้าครับ คือพีว้าวจริงกล้องหน้าคือว่าเก็บสีสันของภาพออกมาทำหน้าชัดหลังเบลอออกมาได้อย่างเพียงพอครับ เป็นมือถือที่บอกเลยว่ารับคลื่น 5G แล้วกล้องก็สวยด้วยครับ มาดูว่าเฮ้ยเรื่องการตั้งค่าต่างๆ มันเป็นไงบ้างเนาะในมือตั้งค่าผมนี่ครับ Wi-Fi Support เป็น Wi-Fi เวอร์ชัน 2.4 Wi-Fi 5 Bluetooth ผมก็สามารถ Support มี NFC ปล่อย Hotspot ได้ผมตัวนี้สามารถปล่อย Hotspot เป็น Hotspot เวอร์ชันที่เป็นแบบดูให้ดูครับผมนี่ครับ เป็น 5 GHz ก็สามารถปล่อยได้ ซึ่งพี่แกให้มาบอกเลยว่าจบครับ NFC ก็มีครับผมตัวนี้ แล้วก็มีการเชื่อมต่อผ่าน Android Auto ครับผม แล้วก็หน้าจอสามารถแสดงสู้แสงบอกเลยว่าสุดมากสำหรับที่ผมรันโดยใช้ TCL UI 4.0 ครับ กับ Android 12สำหรับผมมุมมองผมกับตัวนี้มันยังใช้ได้อีกยาวครับ Android ตัวนี้ยังใช้ได้เหลือครับผมสับพีนะ มีการปัดฟอนต์ต่างๆครับ ซึ่งเราอยากได้ฟอนต์ใหญ่ๆสวยๆเท่ๆ เราก็นำมาใช้ได้ครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าในการปัดขึ้นลงซ้ายขวาถือว่าดีมากครับนี่ครับการทางผมสามารถปรับเป็น 3 ปุ่มด้านล่าง แล้วก็ปรับปุ่มได้ ซึ่งพี่ชอบแบบนี้รู้สึกว่ามีความ smooth ดีครับ แล้วก็คุณสมบัติครับ มีการโคลนแอปครับ พวก Facebook พวก IG พวก LINE เราสามารถโคลนแอปตัวนี้ได้อย่างสบายหายห่วงครับ บอกเลยว่ามัน work มาก เป็นมือถือที่พีบอกเลยว่าสุดจริงครับ นี่ครับ ซอฟต์แวร์ครับผม เรามาดูว่าโทรศัพท์ของฉันนี่ครับ Android ต่างๆครับ CPU โคตรดี กล้องหน้ากล้องหลังครับ บอกเลยว่าตัวนี้แรม4 จิกกับรอม64 สปีเพียงพอครับ แต่ถ้าใครอยากจุรูปเพิ่มๆครับ มันเพิ่ม micro SD card ได้ผมตัวนี้สูงสุดคือ1เทราไบต์นะนี่ครับยืนเลยว่ามันเป็นมือถือที่พีรู้สึกว่า เฮ้ย มันโอเคมากครับ แล้วก็ ฟังก์ชันตัวนี้ครับเป็นฟังก์ชันที่ใช้ตัวที่เป็นพี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีการใช้ฟังก์ชันในการปรับสีสันของหน้าจอครับซึ่งบอกเลยว่าโคตร work ฟังก์ชันนี้มีมาให้กับมือถือ 2,400 ครับซึ่งตอนนี้มันลดจริงๆมันราคาเต็มมันเปิดตัวแพงอยู่นะแต่ตอนนี้มันลดครับถ้าของหมดพี่ขออภัยด้วยนะครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างถ้าไปค้นหาเองบางทีมันเจอไม่ใช่ลิงก์ที่พี่ซื้อมาถ้ากดผ่านลิงก์พี่ข้างล่างคือมันเป็นลิงก์ที่พี่ซื้อมาครับ บอกเลยว่าไปกดได้เลยครับถ้าของหมดขออภัยด้วยนะครับอันนี้พูดจากใจจริงๆเลยเพราะว่าคนมาบ่นให้พี่เยอะมากว่าเฮ้ยแนบลิงก์แต่ของหมดซึ่งวันที่พี่ลงคลิปน่ะมันมีของซึ่งหลายคนกดได้ครับ นี่ครับ พีชอบมากกับมือถือตัวนี้แบตตัวนี้ให้มา 5,000 สำหรับพีถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่มีตัวเซ็นเซอร์ PDAF ครับทำให้ทำหน้าชัดหลังเบลอมันเลย work ครับตัวนี้นะพี่จะขอให้ดูว่าเฮ้ยหน้าจอสีสันในการชมคอนเทนต์ระดับสูงสุดมัน support ได้เพียงเท่าไหร่นะครับผมนี่ปุ๊บนี่ครับพี่จะขอเปิด 4K ให้ดูว่าเฮ้ยมัน support สูงสุดจริงๆอ่ะหน้าจอ Full HD Plus พี่คาดหวังแค่เปิด 1080p ก็เพียงพอครับแต่วันนี้พี่จะมาเปิดให้ดูว่ามันเปิดสูงสุดเท่าไหร่ผม support เท่าไหร่นะครับนี่ครับซึ่ง 2K 60 เฟรมสพีถือว่าเพียงพอครับผมหน้าจอตัวนี้แล้วบอกเลยว่า CPU ตัวนี้สับพีนะถือว่าเพียงพอครับสีสันแสดงผลออกมามีความสวยงามมากเลยครับเป็นมือถือที่สีสันสวยงามจริงนะถึงว่าหน้าจอมันจะเป็นหยดน้ำครับแต่มันก็ไม่บดบังในการใช้งานของพีนะตัวนี้ นี่ครับบอกเลยว่า work มาก สับสีสันของหน้าจอครับ แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถเพิ่มลายนิ้วมือผมสแกนบริเวณ ใบหน้าเราได้ก็ปุ่มด้านข้างครับสับตัวหน้าจอบอกเลยว่า work ครับ work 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 อย่างสวยนะเพื่อนเอาตรงแล้วหน้าจอสวยมาก นี่ครับ โคตรสวยอะหน้าจออย่างสวยอะโอ้ สวยงามมาก บอกเลยว่าเป็นมือถือที่สวยจริงครับ ดูครับความ smooth ในการเปิด 60 เฟรม สำหรับหน้าจอตรงนี้พีว่ามันสามารถสู้ 90 เฟรมอย่างสบายหายห่วงครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ครบจบแน่นอนและ work มากสำหรับพีครับผม คุ้มครับคุ้มบอกเลยคุ้มมาดูว่าผมเรื่องเสียงว่าเป็นไงบ้างเนาะถ้าเราด้วยเสียงนะครับผมนี่ครับเสียงครับตัวอย่างเช่นพีเปิดเสียงใช่ไหม นี่ครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna Be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some.
บอกเลยว่าเสียงถือว่าใช้งานได้สำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่พีมาให้ดูวันนี้เป็นมือถือที่มันครบมันจบเล่นเกม ROV บอกเลยว่าปรับ 60 เฟรมและปรับต่ำๆกลางๆถือว่าเพียงพอมากครับในการใช้งาน พี่รู้สึกว่าทัชของหน้าจอมันแสดงผลออกมาและการเข้าเกมครับ รู้สึกว่ามันเข้าเกมได้รวดเร็วทันใจพีครับผมตัวนี้นะครับอาจจะบางทีอาจจะไม่ได้ปื๊ดป๊าดเล่นเกมแบบสุดๆสำหรับพีตัวนี้ราคา 2,400 บาท เล่นเกมก็ถือว่าเพียงพอมากๆครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ ครับมีการเข้าเกมต่างๆครับ ซึ่งเอาตรงนะสำหรับพีถือว่ากราฟิกของหน้าจอแสดงผลออกมาแล้วกดได้ง่ายผมตัวนี้นี่ครับในการปรับตัวเกมครับ เราปรับเป็นกราฟิกคำว่าสูงและภาพ HD แล้วเปิดตั้งค่าผมเป็น 60 เฟรมได้โหมดต่างสำหรับพีถือว่า touch ดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมกับการ touch เอาตรงว่า touch ดีครับ แล้วมีการแบ่งหน้าจอตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอครับผมตัวนี้ได้นี่ครับ อย่างเช่นเป็นหน้าจอใช่ไหมแบ่งเป็น2หน้าจอครับ ซึ่งพีก็สามารถแบ่งหน้าจอตัวนี้เป็นแบบดู YouTube แล้วก็เล่นเกมไปด้วย ซึ่งมัน support ในการแบ่งหน้าจอครับ ถือว่าตัวนี้สุดมาก เอาตรงว่าเป็นมือถือที่สุดจริงครับ ขออย่างเลยว่าจากใจพี่เลยว่ามันเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ